อ้าว
เสียงดัง
อ้าว
เย็นตาโฟ อ่ะ
จริงอันนี้โอ้โห many um
โอ้ many baby มด too much
more too much.
โอเอโอเอ
อ้าวเย็นตาโฟ
อ่ะเย็นตาโฟ only one
No, เย็นตาโฟ three.
อ่ะ
เอ๊ะ
you you check order เลย
จริงกามินเย็นตาโฟ three.
เนี่ยเราจะแบ่งกันยังไงอ่ะ half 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 three ยังไงอ่ะ
Oh,
you โจกึม one one spoon ชาลี
if กามินเย็นตาโฟเย็นตาโฟโอ้กามินจริงจริง three กามินเช็ค.